ปิดถนนเรียบร้อยตอนนี้ เยาวราชแตกเยาวราชแตก โอ้โหนี่
โอเค มันตรงๆเนี้ย ข้างหลังมันจะเบลอๆเนี่ยไปป่าบางที่จะแบบนี้เลย ใช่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  เนี่ยข้างหลังมันจะแบบ ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวแล้วเติมใช่ต้องเติมอีกเติมอีก
ไม่ได้นะ กลางรถอะกลางถนนอะ
รถก็เยอะวันนี้ แต่วันนี้ก็ไม่ได้ปิดถนนนะครับทุกคนวันนี้ก็ไม่ได้ปิดถนนนะครับ นี่ครับรถเยอะจริงๆตรุษจีนเยาวราชครับนี่ตกแต่งไฟและสวยงามครับทุกคนนี่ครับ โอ้โห ด้านหน้าโรงแรมไชน่าทาวน์สกาล่าครับนี่ครับผู้คนก็แห่มาถ่ายรูปกับไฟนะครับนี่โอ้โห ด้านนี้เป็นไชน่าทาวน์สกาล่าครับ นี่เป็นสาวไทยเนาะ มาถ่ายรูปนะครับ โอ้โหนี่ครับทุกคน <laughs> ขอถ่ายรูปนะครับขอถ่ายรูปนะครับ <laughs> ไปเดี๋ยวคลิปนี้นี่สาวฝรั่งครับเดี๋ยวคลิปนี้บอนะจะขอพาทุกคนเดินจากหน้าโรงแรมไชน่าทาวน์สกาล่านะครับแล้วก็ไปปูนครับไปทางซอยศาลเจ้าพ่อม้าศาลเจ้ากวนอูนะครับ แต่ปีนี้ก็ไม่ได้จัดงานเยาวราชนะครับปีนี้ก็ไม่ได้จัดงานตรุษจีนที่เยาวราชนะครับปีนี้ก็ไม่มีงานแต่ก็ยังเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับนี่สาวฝรั่งก็มายืนกลางถนนครับมาถ่ายรูปครับนี่ <laughs> สาวฝรั่งครับ <laughs> โอ้โห รถติดนะรถติดก็มาถ่ายรูปได้ครับนี่ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็มาถ่ายรูปกันนะครับ ไปเราเดิน ปีนี้ไม่มีงานนะครับปีนี้ไม่มีการจัดงานรื่นเริงครับก็ตกแต่งไฟครับตกแต่งไฟรับตรุษจีนธรรมดานะครับมีโคมไฟครับ นี่ครับทุกคน ไชน่าทาวน์สกาล่าครับนี่ครับงามเนาะ โอ้โห คนจีนก็มาแบบมืดฟ้ามัวดิน นี่ครับด้านหน้านี้เต็มๆครับทุกคนด้านหน้านี่ครับ นี่ด้านหน้านี้เต็มๆครับนี่ <laughs> มาหาถ่ายรูปกันกับป้ายไฟครับ นี่ใส่ชุดแดงครับ นี่ใส่ชุดแดง <laughs> โอ้โหนี่ครับทุกคนนี่ครับ ป้าแต่ตรงนี้เต็มๆตรงนี้นี่ครับโอ้โหตรงนี้เยอะจริงๆตรงนี้ เราจะเดินได้หรือเปล่าเนาะ ก็ลุยเข้าไปครับสมชื่อเนาะขาเลาะเลาะเข้าไปเรื่อยๆครับ จนกว่าจะหมดแรงเอง <laughs> ขนาดไม่ได้จัดงานรื่นเริงนะครับทุกคนคนก็ยังเยอะครับคนเต็มครับ ต้องเดินเบียดเสียดกันนะครับต้องเดินเบียดเสียดไปครับ นี่ครับ ขนาดไม่รื่นเริงนะครับ ผู้คนก็แห่มาแบบมืดฟ้ามัวดินสองฝากฝั่งก็เต็มไปด้วยร้านอาหารครับนี่ครับ จีนมาเยอะจริงๆนี่ด้านหน้าก็จีนครับด้านหน้าก็เป็นจีน นี่ครับ เป็นคนจีน โอ้โห ได้กลิ่นอายแบบเมืองจีนจริงๆครับทุกคนได้กลิ่นอายแบบเมืองจีนครับนี่ครับ นี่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 เป็นสาวจีนครับเป็นสาวจีนนี่ครับ โอ้โหอ๋อเป็นสาวไทยเป็นสาวไทยถ้าสาวไทยเราก็เดินหนี <laughs> เกรงใจเรื่อง PDPA <laughs> สาวไทยเกรงใจ ถ้าสาวจีนพอถ่ายคลิปได้ครับเพราะว่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติถ้าเห็นกล้องแล้วส่วนมากก็จะหยอกล้อกับกล้องยิ้มให้กล้องนะครับชูไม้ชูมือให้ครับ แต่ถ้าสาวไทยก็ต้องขอเขาก่อนเกรงใจครับเกรงใจ <laughs> ฮัลโหล <laughs> ต่างชาตินี่ฮัลโหลตลอด <laughs> นี่ครับทุกคน ถ้าใครไม่เคยมาก็ขอเชิญเด้อขอเชิญมาเที่ยวที่เยาวราชนะครับนี่ตรงหน้าก็เป็นคนจีนครับ
你吹张照过来，吹张照过来，把摄像头打开嘛，把摄像头打开。不走了，不走了，不走了。
เบานัดสังเกตเนาะสังเกตแววตาใบหน้าของ คนจีนที่มาเห็นเยาวราชแล้วยิ้มแบบมีความสุขนะครับยิ้มแบบมีความสุขโอ้โหเนาะมาเห็นเยาวราชแล้วยิ้มแบบมีความสุขเหมือนกับมาเยี่ยมบ้านนะครับ หน้าตาของคนจีนนะครับ ก็สมกับคำกล่าวที่ว่าจีนไทยใช่อื่นไกลคือพี่น้องกันเนาะเพราะว่าเวลาเห็นใบหน้าแววตาของนักท่องเที่ยวจีนแล้วยิ้มครับมาเห็นเยาวราชนะครับ มาเห็นป้ายไฟมาเห็น ตัวหนังสือจีนนะครับยิ้มไปเป้ยครับยิ้มไปเป้ยครับ นี่ตรงหน้านี้เต็มเต็ม ฝรั่งกันหลายครับ โอ้โหวันนี้ นี่ทุกคนตรงนี้แตกนี่ครับ ตรงนี้แตก ฝรั่งกันหลายคนจีนกันหลายคนไทยกันหลายเอา ลุยเข้าไปลุยเข้าไป นี่ครับมากินอะไรเอ่ย มากินอะไรเอ่ย หลังนกแปะกล้วย โอ้โห นี่ทุกคนตอนนี้ต้องไหลไปต้องไหลไปนี่ครับ ไม่อยากนึกภาพช่วงสงกรานต์ประเทศไทยเนาะปีนี้จะมีที่ยืนไหมปีนี้ ทางการไทยต้องเตรียมตัวเตรียมการรองรับ นี่ครับแค่นี้ก็แตกกันแล้วเพราะว่าคนจีนก็แห่มาเที่ยวเมืองไทย คนจีนไม่ไปญี่ปุ่นตัวนี้แห่มาเมืองไทยแล้วตัวนี้ ไม่มาเมืองไทยแล้วจะให้ไปเที่ยวที่ไหนเนาะคนจีนเนาะก็ต้องมาเมืองไทยเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ คนไทยก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์แล้วครับคนไทย โอ้โหตอนนี้จะเป็นลม <laughs> จะเป็นลม <laughs> ตอนนี้จะเป็นลมนะครับร้านก๋วยจั๊บในเอ็กครับโต๊ะเต็มครับ ก๋วยจั๊บในเอ็กป๊อด ด้านในก็เต็ม ด้านหลังก็แน่นครับทุกคนครับนี่ครับโอ้โหนี่ครับด้านหลังครับ ไปเราไปเรื่อยๆเราไปเรื่อยนี่ครับก๋วยจั๊บในเอ็กครับโอ้โหขายดีดีครับ โอ้โหโต๊ะเต็มนี่ครับทุกคน พอดีโซก๋วยจั๊บในเอ็กครับ นี่ด้านหน้าก็เต็ม โอ้โหวันนี้ <laughs> เอ๊ะทำไมแสงไฟเป็นเงาเงา ใช้มือถือเครื่องนี้ทำไมเป็นเงาๆครับทุกคน เป็นเส้นๆนะครับเป็นแสงไฟแบบเส้นๆนะครับ ก็ถือว่ามาเอาบรรยากาศเนาะ ภาพก็อาจจะไม่สวยเท่าไหร่ มาเอาบรรยากาศของการท่องเที่ยวนะครับ โอ้โหถ่ายคลิปเขายากครับอ่ะ เห็นแวบๆเห็นแวบๆเป็นอาร์เซนอลหรือเปล่านี่ปืนใหญ่อาร์เซนอล นี่อาร์เซนอลนะครับ hello <laughs> มาเจอ FC อาร์เซนอลด้วยกัน <laughs> โอ้โห ไหลไปไหลไปเอาไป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 เดิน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  เดินไปเรื่อยเดินไปเรื่อยครับทุกคน โอ้โห นี่ทุกคนนี่ครับ เยอะจริงๆเยอะจริงๆครับ ตอนนี้ทำไมกล้องโบนัสเป็นเงาครับ เดี๋ยวขอปิดก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยถ่ายครั้งต่อ ก็ยังมีเส้นขาวๆเหมือนเดิมนะครับทุกคน ก็ต้องขอโทษนะครับภาพอาจจะไม่สวยเพราะว่าถ่ายย้อนแสงมาด้านนี้มีเส้นขาวๆครับ ในมือถือนี่มีเส้นขาวๆครับ ถ้าแพนมาด้านขวาก็ไม่มีแต่ถ้าแพนไปตรงๆจะมีเส้นขาวๆครับ
You kind of have to know what to expect with Bali.
ไปถึง ซอยศาลเจ้าพ่อม้าเนาะแล้วเราก็เดินไปฝั่งตรงข้ามแล้วก็กลับบ้านเนาะเพราะว่าวันนี้คนเยอะเสียเกินอาจจะไปไม่ทั่วเยาวราชนะครับ วัดเล่งเนวยี่ก็ไม่ได้ไป เพราะว่าคนเยอะครับ นี่ดัดพูนเป็นมังกรนี่โชว์ไฟโอ้นี่ นี่ เอา <laughs> นิดเดียวนิดเดียวหมดแล้วหมดแล้วพอเป็นกระใสพอเป็นกระใส ไปเราเดินต่อไปครับเดินต่อไป คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นการมาดูบรรยากาศเด้อ ม่วนจอยอย่างเดียวอาจจะไม่มีสาระนะครับ โอ้โหวันนี้บอกนั้นมีความสุขวันนี้ นี่ฝรั่งก็หลายฝรั่งก็หลาย แต่ถ่ายคลิปย้อนแสงนิดหน่อย ไปเดินต่อไปเดินต่อไปเรื่อยๆ โอ้โห ไป มีเสียงมังกรด้านหน้าเสียงตุ้งแช่ตุ้งแช่ ด้านหน้าจิ้น หัวเฮงนะครับ
เดี๋ยวนะมึงบอกมึงจอดรถ
โอ้โหตอนนี้นิ่งตอนนี้นิ่งสนิทตอนนี้ <laughs> ด้านหน้านี่ครับทุกคน เราก็ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไหลไปไหลไป โอ้โหตอนนี้ไปไม่ได้ตอนนี้นี่ครับ ตรงหน้าของทุกคนก็เป็นคนจีนนะครับมาซื้ออะไรเอ่ยมาซื้อทุเรียนมาซื้อทุเรียนเนาะ ไปไปไปเราก็เดินต่อไปเรื่อยๆ โอ้โห นี่ ด้านหน้าด้านหน้าครับนี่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 โอ้ หัวเส้งเฮงนะครับหัวเส้งหงหัวเส้งเฮง มีพุมีพุ ตุ้งแช่ตุ้งแช่เป็นมังกรเป็นมังกร โอ้โห สุดยอดจริงๆทุกคน นี่สาวน้อยฝรั่งขี่คอคุณแม่ <laughs> คนเยอะครับคนเยอะ ไม่ปิดถนนเนาะ อ๋อด้านหน้าด้านหน้านี่ด้านหน้า คนลงไปบนถนน นี่ด้านหน้าคนลงไปบนถนนเราก็ลงไปดีกว่าเราลงไปดีกว่า ตุ้งแช่ตุ้งแช่ตุ้งแช่ ตุ้งแช่ตุ้งแช่นี่คุณพี่ตำรวจก็มาอำนวยการจราจรนะครับเราเข้าไปดีกว่า เราเข้าไปเราเข้าไปเอ๊ะเข้าไม่ได้เราเข้ามาด้านนี้ นี่มีทางเข้าแล้วมีทางเข้าแล้ว มีทางเข้าแล้วมีทางเข้าแล้ว ตอนนี้กลายเป็นว่าปิดถนนเรียบร้อย ไปในตัวปิดไปในตัว ครับ โอ้โห โอ้โหกับมังกรมาแล้วมังกรมาแล้ว มังกรมาแล้วมังกรมาแล้วนี่ เยาวราชแตกเยาวราชแตกของจริงตอนนี้ เยาวราชแตก ผมว่าคนนั้นไม่ขอเดินต่อไปเพิ่มดูแล้วน่าจะไปไม่ไหว แล้วน่าจะไปไม่ไหวครับ คนมาแบบ ลม เรียบร้อย เรียบร้อย ลมพี่น้องคนนั้นเห็นลม คงจะไม่ถึงข้างหน้าครับครับ คงไม่ถึงข้างหน้านะครับทุกคน นี่ครับผู้คนมาแบบลูกฟ้าโมดินจากเดิม ไม่ปิดถนนตอนนี้กลายเป็นว่าปิดไปในตัวครับโอ้โห ครับ ครับ ฮัลโหล โอ้โหประเทศไทยประเทศไทยคน ผมว่าคนนัดขอกลับคืนครับตอนนี้รู้สึกจะเห็นลม ตอนนี้รู้สึกจะเห็นลมครับนี่สาวฝรั่งที่พ่อแฟน สาวฝรั่ง ปิดถนนเรียบร้อยตอนนี้ เยาวราชแตกเยาวราชแตก โอ้โหนี่ ฮัลโหลฮัลโหล นี่ ที่พ่อแฟนที่พ่อแฟนครับนี่ครับ โอ้โห นี่ครับ ตอนนี้คนลงถนนเรียบร้อยตอนนี้ โอเคนะพี่น้อง คงจะไปต่อไม่ไหวขอลาขอลาขอลาขอกลับขอกลับนะครับ กลับกันดีกว่าเดี๋ยวจะไป MRT แบงนานะครับนี่ครับ คนมาแบบที่ฟ้าโมดินนี่ครับโอ้ย กลายเป็นว่าตอนนี้ปิดถนนไปในตัว ขนาดไม่จัดงานนะครับ คนก็มาแบบฟ้า ครับ ครับ แตกของจริงตอนนี้ เอาไหลไปไหลไป โอ้โห นี่บ่าวผีบ่าวผี ตอนนี้หนักใจแทนคุณพี่ตำรวจ <laughs> อำนวยการจราจรเพราะว่าคนลงบนถนนครับนะครับ นี่ครับ โอ้โหไปครับด่านนี้ก็เข้ามาครับด่านนี้ก็มาครับทุกคน ด่านนี้ก็เข้ามาเรากลับกันดีกว่า คลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมวันนี้บอลนัทก็ได้พาทุกคนมาเที่ยวมาชมบรรยากาศวันตรุษจีนอยู่ที่เยาวราชครับตอนนี้แตกเรียบร้อยสองฝากฝั่งครับครับเต็มไปด้วยผู้คนครับ ทั้งฝรั่งทั้งคนจีนทั้งคนไทยครับแห่มาเที่ยวครับครับทุกคน หนักใจแทนที่ตำรวจ <laughs> จะเคลียร์ยังไงจะเคลียร์ยังไงครับ เดี๋ยวจะขอตัวกลับก่อนเนาะเดี๋ยวจะกลับไปที่ MRT ครับ MRT วัดมังกรนะครับไม่ไหวตอนนี้หิวข้าวหิวข้าว ด้านนู้นจะเป็นโรงแรมไชน่าทาวน์สังกาล่าไม่ขอไปครับ ไม่ขอไปเรากลับกันดีกว่า นี่ครับทุกคนนี่ครับ นี่ครับทุกคน นี่ครับ ครับนี่ครับ ผู้คนนี่ครับด้านหน้าก็สาวจีนครับนี่ครับเป็นสาวจีน โอ้ นี่ด้านตรงข้ามเป็นฝรั่ง <laughs> ชูไว้ชูมือครับทุกคนครับ โอ้โห อะไรกันนี่ประเทศไทยประเทศไทยนะครับสงกรานต์นี้จะอยู่กันอย่างไรสงกรานต์นี้ต้องขอฝากทางการไทยเลยครับต้องเตรียมแผนรองรับให้ดีครับเพราะว่าคนจะมาแบบมืดฟ้ามัวดินนะครับมหาสงกรานต์ World Water Festival ครับ คนต้องมาเที่ยวเมืองไทยอย่างมากมายครับนี้แค่ตรุษจีนครับ นี่ครับนี้แค่ตรุษจีนคนก็มามืดฟ้ามัวดินเพราะว่าตอนนี้คนจีนกลับมาเที่ยวเมืองไทยแล้วครับตอนนี้คนจีนไม่ไปญี่ปุ่นตอนนี้ก็แห่มาเมืองไทยครับนี่ครับ โอ้โห บอกแล้วไม่มาเมืองไทยแล้วจะไม่รักจีนครับนี่ทุกคน โอ้โหความตรงข้ามก็หลายนะครับซอยนี้ก็เต็มครับเอ้า ขอโทษครับฮอด ไชน่าทาวน์สังกาล่านะครับ นี่คน ครับ นี่แบบนี้เต็มเอาเป็นว่าขอลาขอลาขอลาไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว ขอลาขอลา น้องพี่น้อง นี่ครับ นี่ สาวจีนสาวฝรั่ง ขอบคุณครับขอลาขอลากลับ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  กลับกลับกลับไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว นี่คน ดูครับ นี่ครับ อะไรกันนี่อะไรกันนี่นี่ครับทุกคนนี่ครับ โอ้โหเรียบร้อยเรียบร้อย นี่ครับ ลงมาแล้วครับทุกคนไม่ไหวไม่ไหวเดินต่อไปไม่ไหว ขอกลับก่อนนะครับขอกลับก่อนนะครับนี่ก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมขอซินเจียยูอีซินนี่ฮอชานะครับคลิปนี้ก็ถ่ายทำคลิปไม่จบเพราะว่าด้านบนคนเยอะจริงๆมาแบบมืดฟ้ามัวดินครับ นี่ครับ เป็นคนจีนเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติครับเยอะมากครับ นี่ครับบ่าวฝรั่งสาวฝรั่งครับพี่น้องเอ้ยวันนี้แห่มาเที่ยวเมืองไทยครับอย่างมากมายครับ โอเคเนาะซินเจียยูอีซินนี่ฮอชายนะครับขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับไม่ไหวไม่ไหว <laughs> เดินต่อไปไม่ไหวก็ต้องขอยอมแพ้วันนี้ขอยอมแพ้ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมบ๊ายบาย